และคลิปที่ทุกคนกำลังจะได้รับชมต่อไปนี้นะครับก็จะเป็นคลิปจากการอัดแยกและคลิปจากไฮไลท์ของ stream สดย้อนหลังนั่นเองนะครับใครที่อยากรับชมคอนเทนต์ใหม่ๆแบบสดๆก่อนใครนะครับก็อย่าลืมแวะเข้ามาหากันได้นะครับไม่ว่าจะเป็น twitch.tv/znebtv นะครับหรือว่าเป็นในช่อง YouTube ของผมนั่นเองนะครับผม live stream 2ที่ทุกวันนะครับอย่าลืมแวะเข้ามาทักทายกันนะครับผม ก็นอนเดี๋ยวเปลี่ยนดาบในช่องถ้าก็นอนอ่ะแค่นั้นแหละ น้องปิ่นเปลี่ยนดาบจริงด้วยเพราะชวนหลายรอบแล้วไม่มาเล่นเลย เฮ้ยทำไมเมื่อกี้ได้ยินเสียงปั่นไฟวะ คารากิเจอ3%เหนื่อยไหมไม่เหนื่อย กูได้หมดอ่ะ วิ่งยาว วิ่งยาวโอ้ยโอ้โหจะทันได้ไงวะ W อย่างเดียวเลยเหรอน้องมันไม่ได้นะ W อย่างเดียวนะฮะ 3% มันไม่ได้มีปัญหามากขนาดนั้นเว้ย สำหรับกูนะ สำหรับกู 3% ไม่ได้มีปัญหาขนาดนั้นเพราะว่า skill มันเข้า skill มันถึงตัว skill มันถึงตัวเว้ยตัวเนี้ย ถ้าเกิดกู skill แม่นกู skill ชิดตัวยังไงก็เรียบร้อย อยู่ในนี้เหรอทำไมนกบิน เนี่ยอย่างเงี้ยกูไม่ชอบเลยเวลาอย่างเงี้ยคือกู skill โดนแล้วแม่งแบบ โดดจริง เฟส2ไม่ได้ใช้เสาขาวจังหวะดีๆเลยอะ เอาอีกทีป่ะเอาอีกทีป่ะ มันไม่หลุดมึงเอาอีกทีป่ะล่ะ เอาอีกทีเปล่าเพื่อน เห็นปะ คือถ้าเกิดมันถึงตัวยังไงมันก็ตายเว้ยตัวเนี้ยกูบอกเลย ถ้ามึงกะ skill แบบเก่งๆแบบเนี้ยคือมันสบายมันไปไหนไม่ได้อะมึงจะวิ่งมันวิ่งฉีกไม่ทันเว้ยมาถึงตัวเร็วมาก กดขวดเหรอ ไม่กรีด การอ่านเกมของพี่มันสุดยอดไปเลยวะน้อง น่าจะอ้อมมาทางนี้แล้วเปล่า มันทีเดียวแล้วมันเทรดเฟดไงสัตว์ เห็นปะการอ่านเกมของพี่มันสุดยอดไปเลยว่ะน้อง ต้องฝึกเล่นแบบไหนครับถึงจะเก็บ4ทุกตาเหมือนพี่อันนี้คือจากที่ วิจัยมานะที่ มหาวิทยาลัยฮาร์วาร์ดเขาวิจัยมาเขาบอกว่าต้องหน้าตาดีก่อนอย่างแรก อันนี้คือเป็นเกี่ยวกับหน้าตาประมาณ78.89% เนี่ยแบบบั๊กอีกแล้วอยู่ดีแมปก็มืดเห็นปะ อันนี้เป็นวิจัยที่เขาวิจัยกันมาเลย สำหรับมันวิจัยจากคนเล่น Dead by เก่งคนเล่น Dead by เก่งทั่วโลก ผมก็ว่าผมเก็บ4ทุกตาไม่จริงอ่ะไอ้พวกเก็บ4ทุกตาไม่มานั่งดูกูหรอก <laughs> กูดูไอ้ก็เก็บ4ทุกตาไม่มานั่งดูกูหรอกนะ ไอ้นี่โกหกไม่ได้นะไม่เนียนนะ ไม่คือกูว่าเกมเนี้ยมันเล่นง่ายเลยพวกมึงเล่นไม่เก่งได้ไงวะ ไม่ได้บูลลี่หรือไม่ได้หมิ่นนะคือเกมเนี้ยมันเล่นให้เก่งง่ายกว่าเกมอื่นนะเว้ย ส่วนตัวกูอ่ะมันกูว่ามันเล่นเก่งง่ายกว่าเกมอื่นนะเว้ยมัน ว่ามันเล่นง่ายกว่าเกมอื่นอ่ะ นี่พิมพ์อะไรมา สุนัขนิรนามสุดคลาสสิกที่ไม่กล้ากับเผชิญหน้ากับพ่อของคุณ อ้าวโมโหนะโมโหเนี่ยพอเวลาเราเล่นเก่งไปก็จะโดนอย่างนี้ครับเนี่ยดูไว้นะเวลาโดนถึงเวลามึงเล่นอ่อนนะมึงก็โดนเซอร์ด่าว่าอ่อนแต่ถ้าเมื่อไหร่ที่มึงเล่นเก่งเกินไปมึงฉลาดเกินไปมึงเล่นรู้เยอะเกินไปมึงก็จะโดนแบบนี้แหละเห็นปะ สุนัขเนี้ยนามก็น่าจะเป็นแบบว่าใช่ไหมลิลลี่มันแปลว่าอะไรครับลิลลี่แปลให้หน่อยสิ มันพิมพ์มาเนี่ยมันแบบแปลว่าอะไรอันนี้คือแปลว่าอะไรใครแปล ใครก็ได้แปลให้หน่อยใครเก่งจีนแปลให้หน่อยเนี่ย มันบอกว่าอะไรอ่ะ ปอนคามุยแล้วนี่ไงเอายังอะ เอายังเอายัง เอ้ยใครฟอร์กูมาวะเนี่ยเป็นเพื่อนกับโอปอด้วยเหรอ ตาจะปิดราคามวยไม่ได้ประมาณว่าคุณมันหมาไม่กล้าสู้หน้าตรงๆอ๋อไม่ถึงปิดโปรไฟล์อะนะกูเปิดโปรไฟล์มามึงสะดุ้งอีกอะ ตัวไหนพิมพ์วะ เปิดโปรไฟล์มาสะดุ้งอีกเดวิดคิงเหรอ ตัวไหนตัวนี้เหรอ มึงก็ปิดไอ้เหี้ยเดี๋ยวกูตบแม่งเลยสัส <laughs> โอ้โหไอ้เหี้ยมึงงงปะอะไรการที่มึงว่ามันก็ปิดเนี่ย มันก็ปิดเนี่ยดูโปรไฟล์ไม่ได้เนี่ย ตัวมันเองก็ปิดมันน่าจะมาตีเสียแล้วตัวมันเองก็ปิดเนี่ย น่าจะสักคนในเนี้ย กูดูทรงละ13,000เหรอ ตัวนี้เหรอ ก็ได้หมดอะกี่โมงกี่หมื่นชั่วโมงไม่สนใจหรอก